เมื่อความรักเริ่มต้นจากเงิน แต่จบลงด้วยความทรมาน หัวหินไม่ใช่ที่พักใจ แต่มันคือจุดแตกหักของหัวใจนุ้ย คืนนี้วิวจะพาไปสปอยตอนที่แรงที่สุดในน้ำผึ้งขมตอนที่ แปด ทุกคนเคยรู้สึกไหมว่า ความรักที่ได้มา มันเหมือนของที่ต้องจ่ายแพงเกินไปอ่ะ มันไม่ใช่แค่ตอนธรรมดา แต่มันคือจุดแตกหักของหัวใจนุ้ย ที่ใครดูต้องน้ำตาไหลแน่นอน เรื่องเริ่มขึ้นเมื่อปุริมพานุ้ยไปเที่ยวหัวหิน แต่แทนที่จะได้พักใจ นุ้ยกลับต้องเจอภาพที่ทำให้เธอแทบล้มทั้งยืน เพราะสิ่งที่เธอเห็นคือ ปูริมกับจวงจันทร์ที่ดูสนิทสนมกันเกินกว่าคำว่าเพื่อนร่วมงาน วิวพูดเลยนะ ผู้หญิงคนไหนเห็นภาพแบบนี้กับตาตัวเอง ก็ไม่มีใครทนได้หรอก ปูริมกลับเข้าใจผิด คิดว่าในชันคนขับรถ เป็นคนไปบอกเรื่องทั้งหมดให้นุ้ยรู้ แต่ความจริง นุ้ยพูดออกมาด้วยเสียงสั่นๆว่า ไม่ต้องมีใครบอกค่ะ ฉันเห็นกับตาตัวเอง แล้วเธอก็เดินหนีออกไปริมทะเล น้ำตาไหล แต่พยายามกลั้นไว้ไม่ให้ไหลออกมา ปูริมรีบตามไปอธิบาย และจังหวะนั้นเองที่นุ้ยถึงกับเข่าอ่อน เพราะปูริมยอมรับออกมาตรงๆว่า เขากับจวงจันทร์เคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันจริงๆ วิวฟังแล้วถึงกับใจสั่นแทนนุ้ยเลยค่ะ แล้วนุ้ยก็พูดประโยคที่ทำเอาคนดูขนลุก ถ้าคุณปุ๊ซื้อนุ้ยมาเพื่อแก้แค้น คุณปุ๊ทำสำเร็จแล้วค่ะ ประโยคนี้คือหมัดเด็ดที่แทงใจปุริมเต็มๆ ปุริมเลยให้คำสัญญากับนุ้ยตรงนั้นว่าต่อจากนี้ไปจะมีนุ้ยคนเดียวในชีวิต ทุกอย่างเหมือนจะเคลียร์ แต่คนที่ไม่ยอมเคลียร์คือจวงจันทร์ เธอยังทำตัวเป็นเจ้าของ ยิ่งกว่าเมียหลวง วางอำนาจออกนอกหน้าทำเอาคนดูอยากเข้าไปสะกิดพอกลับถึงกรุงเทพป้าทิมรีบวิ่งหน้าตื่นเข้ามาบอกว่า คุณแม่คุณนุ้ยนะคะแย่แล้วค่ะ สร้างความกังวลแก่นุ้ยเป็นอย่างมาก เพราะโรส แม่ของนุ้ยยังสร้างเรื่องไม่หยุดจนต้องนอนคุกหนึ่งคืน แล้วใครแหละที่ช่วยประกันตัว ปูริมอีกนั่นแหละ แต่ครั้งนี้เขาทำเพราะนุ้ยขอร้องด้วยน้ำตา และในสายตานุ้ย เธอเริ่มเห็นความหย่อนโยนของผู้ชายคนนี้มากขึ้น เขาไม่ได้ช่วยเพราะหน้าตา แต่ช่วยเพราะหัวใจ แล้วตอนที่ปูริมดูแลลูกแก้ว น้องสาวของนุ้ยอย่างอบอุ่น วิวบอกเลย นั่นคือฉากที่อ่อนโยนที่สุดในตอนนี้ หลังจากทุกอย่างเริ่มสงบ ปูริมพานุ้ยไปกินข้าวสองต่อสองเพื่อปรับความเข้าใจกัน และนี่คือจุดที่เปิดบาดแผลลึกที่สุด ปูริมยอมเล่าทุกอย่าง ว่าเขายอมทุ่มเงินถึง สี่ ล้านบาท เพื่อซื้อนุ้ยออกมาจากบ่อน ไม่ใช่เพื่อแก้แค้น แต่เพราะเขาไม่อยากเห็นนุ้ยตกไปอยู่ในมือของเพีย เจ้าของบ่อน ผมอาจจะซื้อคุณมา แต่ไม่ใช่เพราะสงสาร ผมทำเพราะรัก วิวขอสารภาพเลย ตอนฟังประโยคนี้ขนลุกทั้งตัว เพราะมันคือความรักที่เริ่มจากเงิน แต่จบด้วยน้ำตา นุ้ยสารภาพว่า ทรมานเหลือเกินกับความดี ความมีน้ำใจ และความรักของคุณปุ๊ เธอรู้สึกเหมือนถูกกักขังด้วยสิ่งที่คนอื่นเรียกว่าความสุข แต่ปูริมกลับยืนยันหนักแน่น ว่าถ้าฉันไม่รัก ฉันคงไม่ยอมจ่ายเงินมากขนาดนี้ ประโยคนี้เหมือนน้ำผึ้งแต่ขมจนกลืนไม่ลง เพราะความรักที่เริ่มจากการซื้อ มันทำให้นุ้ยรู้สึกเหมือนถูกพันธนาการด้วยหัวใจ เธออยากหนี แต่ก็หนีไม่พ้น แล้วในจังหวะที่ทุกอย่างดูเหมือนจะดี จวงจันทร์กลับพูดคำที่แทงใจสุดๆ ศักดิ์และสิทธิ์ที่เธอได้มา ก็ด้วยวิธีเดียวกับฉันนั่นแหละ แล้วเราต่างกันตรงไหนเหรอจ๊ะ วิวบอกเลยค่ะ นี่แหละคือประโยคที่ทำเอานุ้ยช็อกน้ำตาไหลทั้งฉาก ตอนจบ ปุริมแสดงออกชัดเจนให้เห็นว่า นุ้ยคือภรรยาคนเดียว และตัดสินใจให้จวงจันทร์กับเจน ย้ายออกไปอยู่ที่อื่น แต่วิวเชื่อว่า เรื่องนี้ยังไม่จบแน่ เพราะคนที่เจ็บที่สุดตอนนี้ อาจไม่ใช่นุ้ย แต่คือปุริมที่ต้องชดใช้ด้วยหัวใจตัวเอง แล้วคุณล่ะ ถ้าเจอรักที่ต้องแลกด้วยเงิน สี่ ล้านบาท คุณจะอยู่ หรือว่าจะหนี คอมเมนต์มาค่ะ วิวอยากรู้ว่า น้ำผึ้งจะหวาน หรือว่าจะขมจนกลืนไม่ลง ห้ามพลาดตอนต่อไปของน้ำผึ้งขม ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัส เวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ นาที ทางช่อง สาม เอช ดี แล้วมาเจอกันในบ้านละครซีรีส์กับวิว เพราะวิวจะสปอยให้แซบจนคุณดูตอนจริงแล้วยังอยากย้อนฟังใหม่อีกที